เติมเกม Delta Force ได้ทุกแพลตฟอร์มทั้ง Steam และ Garena ไม่ว่าจะมือถือหรือ พี ซี ก็เติมได้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมเกม Garena Delta Force ไอ ดี เดียวกันเติมได้ทั้งมือถือและ พี ซี หรือจะเติม Delta Force ของ Steam ก็มีให้เติมเหมือนกัน เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้มาเล่นปืนใหม่กันนะครับ เป็นปืน เค สี่สามเจ็ด นะครับผม ซึ่งการที่เราจะได้รับเนี่ย เราก็ต้องทำภารกิจนะครับผม โดยการที่เรามาเล่นโหมด Warfare นะครับเราไม่ต้องไปเล่นโหมด
นั่น
โอ พี นะ เราเล่นโหมด Warfare ได้เลย แล้วเก็บคะแนนให้ครบ สามหมื่น นะครับ เราก็จะได้ปืน เค สี่สามเจ็ด นะครับผม อันนี้ผมก็แต่งมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ อ่ะ ตอนนี้ก็หายิงก่อนนะ เราเป็นฝ่ายกันนะครับ เราต้องกันให้ได้นะ อันนี้เป็นด่านใหม่ด้วยนะครับที่มาวันนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่ไง กระโดดพุ่งมาแบบนี้ตายเรียบร้อยฮะ
หน้าบ้านมันเยอะ
เดี๋ยวก่อน เราหามุมยิงก่อน เฮ้ย แต่เท่าที่ผมลองเล่นนะ มันก็แบบว่ามันก็ลั่นช้านะ แต่ส่วนตัวผมก็ยังชอบ เอส จี ห้าห้าสอง อยู่ดีนะครับ ลั่นเร็วนะครับ ผมมาเรื่อง ผมหาไม่เจอ อยู่ไหนเนี่ย ตก อุ๊ย บนหัว อุ๊ย เรียบร้อยฮะ แตกจนได้ครับผม เดี๋ยวดันไปต่อนะ เกิดตรงนี้แล้วกัน วันนี้รู้สึกเล่นไม่เข้ามือเลยนะ <laughs> ตายอย่างเดียวครับ มา อยู่ตรงไหนเนี่ย อุ๊ย นี่ไง กระสุน อยู่ไหน อยู่นี่ เรียบร้อยหนึ่งตัวครับ อ่า วิ่งไปทำอะไร ขอยิงหลังหน่อย เรียบร้อยอีกหนึ่งตัว อ่ะ มีอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง อื้อหือ ยิงไม่โดน ขอรูดหน่อย รูด โอ้โห ไม่ ไม่ตาย ยังไม่ตายเลย อุ๊ย อุ๊ย นี่แน่ อุ๊ย ใจเย็น โห ทำไมมันยิงแม่นจังเลย เค สี่สามเจ็ด ทำไมมันลั่นเร็วกว่าเราวะเนี่ย หรือผมแต่งอะไรผิดพลาดเกินไป ไป เกิดต่อฮะ เราต้องกันให้ได้ครับทุกคน มีเรคอนไหมนะฝั่งเรา อุ๊ย นี่ไงกระโดดทำไม กระโดดทำไม อืม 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 อุ๊ย ทำไมผมโดนสวนตาย ผมยิงตั้งหลายนัดนะ มันสวนแป๊บเดียวตายอะ น่ายิงโดนจุดสำคัญเรานะ ปืนเดียวกันด้วยนะ ยิงก่อนด้วย ตายเอง <laughs> ไป วิ่งไปฮะ ใส่อย่างเดียว โหมดนี้ก็คือโคตร โคตรมัน เกิดยิง เกิดยิงครับ อุ๊ย อุ๊ย อยู่ไหน อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห เรียบร้อย เยอะเกิน คือแบบว่าผมยังไม่ชินกับด่านใหม่ไง ใครลองเล่นแล้วเป็นไง บอกด้วยนะ
ไม่อยากตาย
รู้สึกว่าห้องมันเยอะเกินนะ บางทีก็วิ่งหลงนะครับ ไป ไล่ต่อ อุ๊ย อุ๊ย อย่านะ อย่านะ แตกนะครับ บอกเลย ใครเข้ามาไหม นี่แน่ นี่แน่ เข้ามาทำไม เข้ามาทำไม อุ๊ย มีตัวนึง อยู่ไหน อืม นี่ นี่ เรียบร้อยฮะ มาดิ มาดิ สไลด์ยิง อืม อีกทีนึง อีกทีนึง อืม กลับไป เฮ้ย ข้างหน้าเต็ม อื้อหือ ขวา มันมีแอบอยู่ตรงนี้ด้วย ตัวเดิมเลย ผ่าน ผ่านเจ็ด
เยอะเลย
จำชื่อได้ครับ มา เกิดใหม่ฮะ กด skill ไป ไหน อยู่ตรงไหน นี่ ขอยิงหลังหน่อย ขอยิง ยิงหลังหน่อย ยิงหลังหน่อย มานี่ มานี่สิ มานี่สิ อุ๊ย อุ๊ย มีตัว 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 ถอยก่อน มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โห ยิงไม่โดนเลย เพื่อนนำไป ขอยิงหน่อยครับ อุ๊ย ตัวเดียว โอ้ย แฟด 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 อ๋อ ตายนะ ตายนะ มานี่ มานี่ เรียบร้อย ขอไหลหน่อย ขอไหลหน่อยเพื่อน โอ้โห มองไม่เห็น ข้างหลังอีก โอ๊ย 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 เจ็บ เจ็บ อุ้ย สวย เรียบร้อย สวย ตัวท้ายก็ตาย ไม่ชินสักที อ่าฮะ เกิดตรงนี้เลย เพื่อนวางเกิดมาให้ นี่เนี่ย นี่เนี่ย ขอยิงหน่อย ขอยิงหน่อย ยิงหน่อยฮะ เฮ้ย เจ็บ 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 ใครยิงวะเนี่ย เอ้า ข้างหลัง โอ้โห หลังเข้า นั่นแหละ จัดการไป มันก็ยิง ยิงมันนะ ถ้าได้ยิง
เดี๋ยวมึงก่อนจบเลย
แต่ถ้าไม่ได้ยิงนี่คือยิงไม่มันอะ
แบบ
แต่ผมว่าถ้า ถ้าเจอ เอส จี นี่คือแบบว่าคนยิงคมๆนี่โดนสวนตายนะ ไม่ได้โดนสวนหรอก โผล่ไปตาย โผล่ไปตายเงี้ย เอส จี กระสุนมันลั่นเร็ว แล้วมันตรงด้วยกระสุนอะ แต่ เค สี่สามเจ็ด มันแบบว่ากระสุนมันช้านะ ลั่นช้าแล้วกระสุนไปถึงตัวช้าด้วย
ทำไม
สโมกใครครับเนี่ย เต็มไปหมด อ่า ชูปอ กันไว้ หนึ่งร้อยหกสิบ วิ ใช่ปะ มันเป็นวิปะ หรือเป็นตัว เรียบร้อยฮะ มาอีกไหมอะ
เกิดมาได้ครึ่งหลอดไปนะเอ้าไอ้ยี่ออมมีคนมาเปิด
อยู่ตรงนี้เหรอ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เอา
เรียบร้อย โดนเพื่อนยิงตาย
เกิด
มานี่ เดี๋ยวชุบให้
ไอ้มึงเข้าไปอีกฝั่งไง
หาดิ
ไม่จริงเลย
มันอยู่ไหน อุ๊ย บ้านโดนยึด มานี่ วิ่งไปไหน วิ่งไปไหน มานี่ ขออีกตัวนึง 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 อืม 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 ไม่ทัน
ต่อให้
คือถึงสไลด์ได้ก็โดนอีกทางนึงยิงอยู่ดี เมื่อกี้เราไปกลางวงเลย
อ๋อ
มีทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังเลย
เกิดไปสามเดือน
หลังไม่มี <laughs> โห เราเกิดไกลเนี่ย อ๋อ โดนยึดแล้ว ตั้งรับ
เดี๋ยว
แต่จริงๆชอบฝ่ายบุกมากกว่านะ
ติดไวเนี่ย
แต่ฝ่ายกันมันก็มันก็กันได้ได้ดีนะ มันก็เล่นดีอยู่นะ มาดูกันว่าเราจะชนะหรือเปล่านะครับ ขอเลี่ยมๆหน่อย เนี่ย เป้ามันไม่นิ่งเท่า เอส จี อ่ะ เอส จี คุมแป๊บเดียวโคตรนิ่งเลย อืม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 อ๋อ ผมไม่ได้แต่งนิ่งนี่ว่ะ ลืมลืม
ไม่ได้ไม่ได้
มานี่ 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 มานี่เลย มานี่เลยหนุ่ม โผล่มา โผล่มา โผล่มาตาย เอ้า โดนเพื่อนลาดว่ะ ปาวิ่งไป อืมอืมอืมยิงโดนไหม ไม่โดน เติมศูนย์นอน กดหน่อยครับ กดหน่อย
อืม
อืมอืมอืมตายไหม ตายสักตัวไหมอืม ไม่ตาย
ได้เลยเนี่ย
ไม่ตายสักตัวเลย อ้าว เราตายเองไหม เดี๋ยวเกิดใหม่ อื้อหือ เกิดใกล้ๆเลย ข้างล่างมีไหม เอาเอาเอา
แดงจัด
ไม่มีครับ เดี๋ยวเล่นข้างบนแล้วกัน ข้างๆขวาก็ไม่มี เมื่อกี้มันหลุดมา อุ๊ย นี่แน่ วิ่งทำอะไร วิ่งทำอะไร อืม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 
นี่
มานี่ สองตัว สองตัว อืม สไลด์ สไลด์ อื้อหือ อีกตัวหนึ่ง
ที่มันเป็นอะไร ที่มาเกิดของมาเกิด
เออ ชูบอ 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 เจ็บนะ เจ็บนะ อ่า ยิงหลังเหรอ จะลุมเหรอ เอ้ย อย่าเพิ่ง ไอ้หนุ่ม ยังไม่เห็น สวย <laughs> อ่า ขอยิงฟรี ขอยิงฟรีเลยอยู่เนี่ย ฮะ ใครจะมา ใครจะมาลุย อุ๊ย มันสโมกบังอ่ะ อ่า แน่นอนเหรอ นอนเหรอ ขอยิง ขอยิงเลย ขอยิงเลย อีกตัวนึง อีกตัวหนึ่ง โดน เออ เรียบร้อย มันเห็นกระสุนเรา โดนยิงซะ เดี๋ยวเขาเกิดก่อน เราด้วย อยู่ไหน อยู่ไหน เอ้ย บีสอง ปะ มีคนปะ ช่วงนี้จะ จะวิ่งเอ๋อเลย แล้วแต่บางวันนะ บางวันก็เล่น เล่นโหด บางวันก็เล่นกาก แล้วแต่วันนะ เดี๋ยวขอเบี่ยงมาทางนี้แล้วนะ อุ๊ย อุ๊ย ยิงกำแพง นี่เนี่ย ไม่เห็น ไม่เห็นอะ ไม่เห็นอะ ไม่เห็นหรอ ไม่เห็นหรอ คนเขาอยู่ตรงนี้
ไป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 ส่งมาดิ
ขึ้นสลิงไปเลยครับ มีไหม อุ๊ย โห ลากเป้าช้ามาก อ่า ยิงเกิดก่อน อุ๊ย ใจเย็น สไลด์ สไลด์อีกที เรียบร้อย ข้างล่าง เรียบร้อย เรียบร้อย อืม ขอยิงหน่อย อุ๊ย อุ๊ย เจ็บ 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 มันแม่นจังวะ กดมาแล้วครับ skill เดี๋ยวดูสักพักตาย ใช้ skill ทีไรตายเร็วทุกที อุ๊ย อุ๊ย ทำอะไร ทำอะไร โอ้ย ใจเย็นไอ้หนุ่ม กด skill เลยเหรอ ยิงระเบิดมาเลย เดี๋ยวเราต้องสลิงครับ ตรงนี้ปุ๊บ ยิงเกิดก่อน เอ้า อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห ศพ ศพเหรอ คิดว่าแบบว่ายังไม่ตาย คิดว่ามันนอนอยู่ ท่านอนมันนี่นะ <laughs> เอ้ย ท่าตายมันนี่นะ เหมือนท่านอนเลย นะ ยึดตรงนี้ไป อุ๊ย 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 เจ็บ อ๋อ มันยิงเจ็บมากเลยนะ นี่ ขอยิงหน่อย ขอยิงสักตัว โห สักตัวหนึ่งก็ไม่ได้นะ ถ้าเป็น เอส จี น่าจะร่วงแล้ว ตัวหนึ่งเมื่อกี้ ตัวนี้ไม่ร่วง ร่วงยากเหลือเกิน มีตรงไหนอีก โห มีสอง เราต้องดันทางไหนดีเนี่ย มีคนไหม อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห แน่ไปตรงนี้ ตายเลยครับ ทุกคน โอ้โห มันจะยึดได้หมดแล้ววะ เราไม่มี recon ด้วย จริงๆเกมนี้ recon สำคัญนะ
ไม่หมอเออ
ใครเป็นสาย recon นี่คือชอบมากเลย ต้องการเขาตีเลย โอ้โห พุ่งไปก็ตายเหมือนกันเนี่ย เอ็ม หกหนึ่ง เห็นไหม วันนี้เล่นกากมาก <laughs> เล่นไม่โหดเลย อ่า เอ้ย เอ้ย กระโดดมาทำไม แต่ถ้ายิงหัวแป๊บเดียวตาย แต่มันบังเอิญมัน มันเล็งไม่แม่นน่ะดิ เอ้ย บีสองจะยึดเสร็จแล้วเพื่อน มาช่วยกันหน่อย ขอยิง ขอยิงสักตัว ยิงสักตัว สักตัว สักตัว อื้อหือ โห เยอะเกิน แต่ชื่อญี่ปุ่นเนี่ย ยิงโคตรคมเลย แป๊บเดียวผมตาย โอ้โห มันยึดเรียบร้อยครับ เราเปิดจุดแล้วดิ เนี่ยถ้าสมมุติมันยึดเสร็จนะ ฝั่งตรงข้ามจะเห็นตัวเรานะครับ จะเห็นตัวเราว่าเราอยู่ไหน เฉพาะในเขตของเขานะ เขาก็จะเห็นนะว่าเราอยู่ตรงไหนนะฮะ มาสิ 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 หืม ล้มดิ โอ้โห ไม่ล้ม ไปไหนแล้ววะ เอาเพื่อนทำไร เฮ้ย วิ่งทำไรหนุ่ม อืม อืม เจ็บนะ เจ็บนะ หมดยัง เฮ้ย ขออีกตัวนึง ขออีกตัว สวย อย่างน้อยก็ได้สามตัว นอกวงเนาะ อ่ะ เล่นตรงนี้ต่ออะ เกิดมาแล้ว จุดนี้ มันจะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะ ที่มันต้องมาละ ลงมาแล้ว นี่ยิงซะ ยิงซะ ยิงซะไม่น็อกอีก มันเป็นทางอย่างไรละ อุ๊ย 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 เต็มเลย เต็มเลย อุ๊ย ได้ตัวเดียว แต่มันน่าจะชุบได้นะ โอ้โห เต็มเลยเมื่อกี้ ไม่รู้ว่ามันเป็นบันไดขึ้นเนี่ยเมื่อกี้ คิดว่ามันเป็นแค่ช่องเฉยๆ สุดท้ายเป็นกับบันไดอะ เนี่ย เรากันอยู่แค่เนี้ย ยิง skill ก่อน โอ้โห สะท้อนกลับมาด้วย โอ้โห สไลด์ไปให้เขายิง เรียบร้อยดีครับแบบเนี้ย มา ตรงไหนต่อฮะ เกิดมาแล้ว ปาก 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 โอ้โห ไม่ตาย อะไรครับเนี่ย จืดไปไหน นี่แหละ โดนซะ อยู่ไหนอะ ออกมาดิ เฮ้ย ซีสองโดนยึดด้วย เดี๋ยวเราไปช่วย ซีสองดิ ดีไหม สวยมากเลยเพื่อน ไป ไปเถอะ ไป ซีสองด้วย ลงทางไหนวะเนี่ย
เอ๊ะ
อ่า ไม่มีใครกันมั้ง ซีสอง อุ้ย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  แฟด แฟดเยอะเกิน ใจเย็นไอ้หนุ่ม รู้ว่าอยากยิง แต่รอแป๊บได้ไหม อุ้ย เรียบร้อย โอ้โห ตัวเดิม เอ็ม สี่ หนึ่ง อะไรมันจะขนาดนั้นครับเนี่ย
ทีสองไปทางไหน
มีเกิดตรงนี้ เรามาไหลตรงนี้ดีกว่า ไปทางไหนครับเนี่ย ทางนี้เหรอ อุ้ย ตันไม่กี่ทางตัน อุ้ย กระโดดมาทำไม กระโดดมาทำไม อุ้ย ไม่ตัว ไม่ตัวแล้ว ยิง ยิงซะ ยิงซะ มานี่เลย สวยครับ มาไหม ไหลมา ไหลมาเลย เรียบร้อย มานี่เลย มานี่เลย ไอ้นี่ ยิงดิ อื้อหือ หมดดิ ยิงเก่งดีนัก
ฟังไม่ออกเลย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยเลย หัวแตก เฮ้ย มันจะยึดได้หมดแล้วเนี่ย กันได้ไหม
ขอ
ยิงไป ยิงไป
พี่ก้อนช่วยเดียว
สวยสวย เรายังอยู่ครับ เรายังอยู่ ซี สองเว้ย
อืม ผมพยายาม
เราเนี่ยมันสายกัน ซี สอง แน่นอน
นะ
มาเลยฮะ มาเลย
อืม ตอนอยู่กับไม่ตายผมที่จะตายอยู่
เฮ้ย เยอะไหม เพื่อนนวลอยู่ คิดว่ามันเยอะปะ แต่มันจะออกขวาไหม ใครยิงผมเนี่ย อุ้ย นู่นไงนู่นไง <laughs> ตายหน่อย เออ นั่นแหละ กว่าจะตาย ยิงโคตรเยอะ ขอ โอ้โห เป้า เอียงไม่ไป <laughs> โอ้โห สโมกปิดอีก ยิงมั่ง อ่ะ ขอยิงบ้าง ไหลไป
ไปไปพี่
นี่แน่ นี่แน่ โอ้โหโดนละ
ผมยิงเขาอยู่
โดนเพื่อนยิง
เดี๋ยวฟ้ายิงไว้ ดันได้เลยดันได้เลย
นี่ นี่ขอ โอ้โห ไม่ได้อีกแล้ว แอซิด ขอยิงหน่อย สวย เนี่ยแหละ ของจริง กระโดดลงมาละ กระโดดลงมาแล้ว กระโดดมาแล้ว อุ้ย อุ้ย ใครกระโดดมา หืม กระโดดมาไหม กระโดดมาไหม โอ้โห ยิงติดเหล็กนี่แบบเป็นว่าเล่นเลยนะ
เรื่องไหนที่
ติดเหล็กอย่างเดียว อ่า กระโดดมาเหรอ ออกข้างมาแล้วเหรอ มันต้องมีสโมกปิดไว้ถ้ามันจะเข้ามานะ ยิงหน่อย ยิงหน่อย ขอยิงหน่อย มานี่ ขอสักตัวเอาบัฟหน่อย อยากได้บัฟ
ไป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  ผมผมผม
ไม่อยู่ไว้ไม่อยู่ แต่นิวเคลียร์มันลงได้ปะ ถ้าแบบว่าหลังคาแบบเนี้ย มันจะชนขอบชนขื่อไหม เฮ้ย ใจเย็น นี่ นี่เนี่ย อุ้ย โอ้โห แตกจนได้ ทำไมมันยิงแม่นจัง ไม่หรอก ปืนกระสุนมันช้า ถ้ายิงไม่โดนจุดสำคัญนะ เฮ้ง นี่มาแล้ว ขอยิงหน่อยครับ เรียบร้อย ไหนอะ หัวโผล่มาดิ นี่แน่ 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 อุ๊ย อุ๊ย ใครมา โอ้โห เรียบร้อย วิ่งจูบกัน จบเลย จะรอดไหมเราเนี่ย เหลือเจ็ดสิบเจ็ดตัว ลุยฮะ เอ้ย โอ้โห แตกครับ ทำไมตายง่ายจังเลยเนี่ย ช่วงนี้ตายง่ายอ่ะ เกิดใหม่ ตรงนี้เหรอ ไหวปะ เฮ้ย ทางออกอยู่ไหนวะเนี่ย มานี่เลย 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 ยิงดีนัก ชอบยิง ชอบยิงเหรอ มานี่ มานี่ เอ้า ไม่ตายเว้ย เนี่ย ตายละ มีอีกปะ อุ๊ย อุ๊ย ไม่ทันเพื่อน ตรงนี้มันกระโดดขึ้นได้ไหม ไม่ได้ โอ้โห ไม่ทัน ยิงครับ เรียบร้อยครับ นี่เนี่ย เอาจรวดไป ไม่ใช่จรวดดิ ระเบิดไป อุ้ย โดนเข้าหัวตาย เรียบร้อยดิ อืม สี่สิบตัวกว่าตัวเอง มาเลย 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 เดี๋ยวผมต้องไปหาวิสูตรแต่งใหม่แล้วล่ะ ปืน อุ้ย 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 ทำไร ทำไร มาดิ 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 ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งมา มาเลย อืม เรียบร้อย อืม อีกตัวเหรอ หมดยังอะ ยังไม่หมด ยังไม่หมด โอ้โห มันของจริงว่ะ ปืนเนี้ย แต่ไม่อะ เอส จี ว่ะ <laughs> อ่ะ ลงมาก็ อุ้ย ข้างเข้า เห็นได้ไงอะ ยิงโดนด้วยเหรอ ยิงสักไกลเลย กระโดดไม่ได้ด้วย อุ้ย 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 เอ้า ตายแล้ว บทจะตายก็ตายโคตรจะง่ายเลย ไม่รู้ว่าเกมนี้เราจะฆ่าได้กี่ตัวเลย แค่สิบกว่าตัวเอง ลุยเลยครับเพื่อนเพื่อน ไหนหมดยัง มาดิ โผล่มาดิ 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 อืม อืม เจ็บนะ อุ้ย โดนซ้าย ซ้ายมาเยอะนะเนี่ย เก้าตัวเก้าตัวกันไว้ ชนะเลยไหมน่าจะชนะเลยแหละ โอ้ยแต่นิวเคลียร์ยังลงไม่ได้เลย ถ้ามันไม่ต่อเวลานะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บไปดี หัวแตกเลย นี่ไง โอ้ยแล้วกดไม่ได้น่าจะจบแล้วแหละ น่าแล้วน่าจะชนะละ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับ เค สาม สาม สี่ เจ็ด สี่ สาม เจ็ด ใครลองแล้วเป็นไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับผมนะผมก็ยังยกให้ เอส จี เป็นเมตาเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไปแล้วครับ